งบ 1 ล้านตัดแว่นให้คนในสลัมคลองเตยจะเป็นยังไง มีดราม่านิดนึง ปีที่ 2 แล้วที่เฉียงทำบุญวันเกิดกับแฟนคลับ มีคนบอกว่าถ้าเราทำให้คนที่มองไม่ชัดกลับมามองเห็นโลกที่สวยงามอีกครั้ง แค่คิดก็มีความสุขแล้วทำอันนี้ดีกว่า ก็เลยยกหูหาพี่โอ๊ตเจ้าของร้านแว่นกลาทิสที่เราเคยตัดแว่นด้วย ยังไม่ทันขอพี่โอ๊ตก็บอกว่าลุยเลย นางก็ไปลงพื้นที่เก็บข้อมูลเจ้าของวันเกิดอย่างเราก็กลัวจะไม่มีงานทำก็เลยไปเหมาร้านเครปร้านน้ำปั่นและร้านบาร์บีคิวไว้ไม่อั้นแล้วก็มีบูธถ่ายสติกเกอร์ด้วยไม่ใหญ่แน่นะวิ แล้ววันนี้ก็มาถึงเราจัดงานที่ลาน Center of Dream แฟนคลับเฉียงๆน่ารักมาก มาช่วยกันตั้งแต่เช้าขนของมาเพียบ พี่โอ๊ตก็พาทีมนักทัศนามามาวัดสายตาด้วย โอ้โห สูงยาวหล่อมาก แล้วก็มีแบรนด์แว่น New Balance Pyramid แบรนด์เลนซาเมียไซส์โฮย่าอพอลโลนี่มันนิทรรศการแว่นชัดๆ ไม่ใหญ่แน่นะวิ 11 โมงคนในชุมชนก็เริ่มทยอยมาโควต้า100กว่าคนมีทั้งเด็กวัยรุ่นและคนแก่สายตาสั้นสายตายาวลงทะเบียนเสร็จก็เลือกแว่นที่อยากได้ชุลมุนมาก ก็เลยอยากให้ชุลมุนกว่าเดิมด้วยการเซอร์ไพรส์วันเกิดเฉียงๆกลางตอนเลือกแว่นเลย เฉียงก็เพิ่งรู้ตอนตัดคลิปนี่แหละว่าแว่นแต่ละอันเกือบหมื่นเลยนะ เพราะว่าใช้เลนส์กรองแสงอย่างดีกรอบแว่นก็เป็นแว่นแบรนด์ตรวจสายตาก็ตรวจด้วยนักทัศนามาตรเนาะแอบนอยที่บางคนพอได้กรอบแว่นแล้วก็หนีหายไปเลย บางคนมาเอาของกินมาเอาของกลับไปเยอะมากอะรู้สึกแบบ เฮ้อบรรยากาศในงานทั้งวุ่นวายแล้วก็สนุกมากๆบูธสติกเกอร์คือขายดี เจ้าของคืออ้อมเพื่อนสนิทเฉียงเอง นางพานักวาดรูปเหมือนมาด้วย หลายคนไม่เคยถ่ายสติกเกอร์ก็มาถ่ายกันใหญ่เลยเลยแอบไปถ่ายด้วยแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกมาเพราะเหมือนดาราเข้าใจไหม <laughs> แล้วก็ปริ้นรูปออกมาเขียนอวยพรวันเกิดให้เฉียงด้วยบางคนไม่เขียนเฉียงก็เดินไปดึงเสื้อเลยบอกว่าเขียนอวยพรวันเกิดเฉียงหน่อย กว่าจะจบก็เกือบเย็นแล้วแว่นที่ตัดเสร็จบางส่วนก็แจกเลย แล้วที่เหลือพี่โอ๊ตก็ทยอยส่งตามบ้านรวมๆตัดแว่นไปทั้งสิ้น 120 อัน ขอบคุณพี่โอ๊ตล้านครั้งก็ไม่พอ ใครดูถึงตรงนี้อยากจะตัดแว่นไปร้านพี่โอ๊ตได้เลยตามนี้แคปนะ ส่วนใครจะแต่งงานจัดปาร์ตี้อีเวนต์ติดต่อบูธสติกเกอร์ของออมได้ตามนี้เหมือนกันแคป ขอบคุณแฟนคลับและเพื่อนเฉียงๆทุกคนเลยที่มามอบความรักและก็ช่วยเหลือการเป็นวันเกิดที่อิ่มเอมมากเฉียงรักทุกคนเลยนะครับ
สวัสดีครับเฉียงเฉียง
และสุดท้ายพี่ๆน้องๆชุมชนคลองเตยเฉียงขอให้รักษาแว่นดีๆนะแล้วก็มองโลกที่ชัดเจนและสวยงามแบบนี้ตลอดไปนะครับ